ตกมากเลยดู มีดอกด้วยนะคะ มีดอกของนางนะคะ ต้น มะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ ดูสะพานนะคะทางเดิน ตอนทาสีใหม่ๆสวยมากนะคะอ๋อมัน ดูสว่างเพราะสีนี่หรือเปล่าไม่รู้เนาะ เมื่อก่อนเมย์ก็ เคยเดินข้ามฝั่งนู้นนะคะแต่ว่าเมย์ไม่ได้เข้ามาตรงนี้เนาะ มันจะเป็นสีดำๆนะเมย์ว่า นะคะ เมย์จะถ่ายแต่ตรงทางเดินนะคะเพราะว่าอ้าว เมย์กะจะเชื่อมต่อเลี้ยวซ้าย ดูนะคะสะพานตรงนี้ไปตรงไหนต่อ นะ เลี้ยวซ้าย โอ้ยอันนี้ทำซะสวยเลย เข้าไปดูนิดนึง นะคะอันนี้เมย์แวะมาซื้อของนะคะก็เลย เดินเข้ามาในชุมชนซึ่ง เอา ไปตรงไหนต่อ โอ้โหซอกเล็กๆนะคะ ซอกเล็กๆตรงนู้นคืออะไร
ไปทางนี้
ตรงนี้คืออะไรคะที่อยู่ข้างหน้า
ประตูระบายน้ำค่ะ
อ๋อประตูระบายน้ำออกไปสู่คลองตรงนั้นเขาเรียกคลองอะไรนะคะ
คลองบางกอกใหญ่ค่ะ
คลองบางกอกใหญ่เหรอคะ
ค่ะ
อ๋อไม่ใช่คลองบางหลวงใช่ไหม
ออกไปนู่นคลองใช่บางกอกใหญ่กับบางหลวงที่เดียวกัน
ที่เดียวกันใช่ไหมคะอ๋อเดี๋ยวขอเมย์เดินออกไปดูปากน้ำสักนิดหนึ่งปากน้ำคลองนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะเนี่ยเดิน
ขอบคุณมากค่ะคุณป้า
เนี่ยต้องถ้าจะดูปากน้ำต้องเข้าไปในศาลเจ้านะ
อ๋ออ๋อเออๆๆคลองบางกอกใหญ่คลองบางหลวงอันเดียวกันเพราะว่าอย่างนั้นนะคะ <coughs> ก็เป็นศาลเจ้ามีดอกไม้ซะด้วย ก็จะเห็นเขตอภัยทานอ๋อ ทางนี้น่าจะเป็นวัดปากน้ำแล้วแหละ โอ้โห โอ้โหสะพานแดงพี่น้อง <chuckles> ของศาลเจ้านะคะ เดี๋ยวได้อยู่ไหม ศาลเจ้านะคะ เดี๋ยวเมย์จะเอากระเป๋าใส่ อันนี้จุดนี้อยู่ใกล้วัดปากน้ำนะคะก็ มีเรือเยอะมาก อันนี้ตอนนี้เป็นเวลา 11 โมงนะคะใกล้เที่ยงแล้วเมย์ก็ แวะไปซื้อของแล้วก็ เดินตามสะพานเข้ามานิดนึงนะคะก็จะเห็นอันนี้ นักท่องเที่ยว
那我也不知道那个中文应该叫什么。
นี่นักท่องเที่ยวชาวจีนนะคะ มือก็จะเงียบกริบ ไม่เหมือน ฝรั่งนะคะ ถ้าฝรั่งก็จะ เป็นอันรู้กันนะคะ โบกอยู่คนเดียวเลยเมื่อกี้ไม่นินทานักท่องเที่ยวนะคะ ชาวจีนชาว ญี่ปุ่นนะคะ เกาหลีกับฝรั่งก็จะคล้ายๆกัน ก็จะ โอ้โหควันดำ นะคะ สวยทีเดียวนะคะ วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ นี่ตรงจุดนี้เมย์ไม่เคยออกมานะ วันนี้เดินตามสะพานสวยๆมา ถ้าหากว่ามันกว้างมาจนถึงตรงนี้นะจะ เป็น ที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่เลยนะพี่น้องเนาะ แต่แล้วก็ไม่ใช่เนาะ มันก็มาแคบแคบแคบแล้วก็บีบให้แคบลงมาถึงตรงนี้เนาะ เมย์ก็ มีหลายจุดทีเดียว แต่ตรงนี้เป็นจุดของศาลเจ้านะพี่น้อง สะพานที่เมย์ยืนอยู่ดิแดงแดงโอ้ยเนาะ สวยเลย อุ้ยนก อุ้ยบินเหนือน้ำนิดนึงสวยนะคะทุกคน น้องจะมารอถ่ายหรือเปล่า น้องมารอถ่ายหรือเปล่าคะ อ๋อข้ามฟากเหรอ ตัวเองไปเรืออะไรอ่ะ เนี่ยเหรอ อ๋อ อ๋อแล้ว อ๋อ ก็ต้องมาข้ามตรงนี้ คนจะเอาเรือมารับเหรอคะ หรือว่าน้องมายืนรอถ่าย <laughs> นี่นะคะ เรือนักท่องเที่ยว โอ้ มีนักท่องเที่ยวคนเดียว ยังไง ทำไมมาคนเดียว จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ ตรงนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ เมย์ไม่เคยมาเยือนนานแล้ว เมย์ไม่เคยมาเลย มีบันไดให้นั่งด้วย นะ มาแล้วค่ะนักท่องเที่ยวคนใหม่ มีแต่ไม่ไปยืนริมมากเดี๋ยวเมย์จะตกนะคะ ลงได้น้อยรอยวน <laughs> สาวนะคะ คนที่พายมานี่นะคะ มาแล้วมาแล้วใกล้เข้ามาแล้วนะ จ๊ะเอ๋ นั่งสองคนได้ไหม นั่งสองคนได้ไหมเรือตัวเองอ่ะ เอาจริงเหรอ ไปแล้วพี่ไม่กล้านั่งหรอก <laughs> นะคะ น้องก็ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อะไรมันแซวน้องนี่มันสำหรับนั่งสองคนถ้านั่งสามีพาเหวี่ยงลงข้างล่างแน่นอนเลย <laughs> นะคะไม่อยากนั่งนะเนี่ยแต่ว่า ถ้าเมย์ร่วงลงน้ำเมย์ว่ายน้ำเป็นแต่โทรศัพท์เมย์เนี่ยมันจะไม่อยู่กับเมย์เนาะ เนี่ยพี่น้องน่ารักมาก ถ้าเมย์เตรียมตัวมาพร้อมๆเมย์จะขอนั่งกับเขาไปฝั่งโน้นแล้วก็ให้เขาว่ายพายมาส่งเมย์ฝั่งนี้ได้เลยนะคะ นะน่ารักมากเพราะคนพื้นที่เขาก็จะรู้ว่ามันปลอดภัยนะคะส่วนเมย์คนนอกเมย์ก็ว่าเอ้ยมันเป็นเรือพลาสติกมันจะปลอดภัยไหมนะอะไรอย่างนี้นะ ปุ๊บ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  นี่นะคะเขาก็จะแตกตื่นน้องสองคนนี้มากเลยนะคะน้องจ๋าโบกมือหน่อยจ้า <laughs> คนถือไม้พายไม่ต้องโบกนะเดี๋ยวจะพาเขาร่วง เก่งค่ะพี่น้องเนาะเวลาพายเรือก็จะพายแบบนี้นะคะ ถ้าเรามองเราก็นึกว่าพายตรงมาเขาก็จะทำเหมือนเรือข้ามฟากนะคะทะแยงไปนิดนึงแล้วก็เลี้ยวกลับเนาะ ไปแล้ว เมื่อกี้เขาก็ให้เมย์ไปด้วยได้นะคะโอ้เก๋เลยถ้าเมย์ไปด้วยได้วันนี้เมย์ไม่ค่อยได้เตรียมตัวมานะคะ บ้านเขาอยู่ฝั่งตรงอ้าวต้องไปขึ้นฟากตรงข้ามนะคะก็จะเอาเรือไปจอดไว้ สำหรับคนที่อยู่ริมคลองเนาะ โอ้ตรงนี้สวยดีนะคะ อยู่ไม่ห่างจากบ้านเมย์เท่าไหร่นะคะตรงนี้เมย์เดินมานี่เม ย์ก็เดินมาเหมือนกันนะคะแต่เมย์เดินมาจาก ที่เมย์ไปซื้อของแล้วก็เลยมาตรงนี้เนาะ โอ้ยอยู่ใกล้บ้านแค่นี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเมย์ก็สามารถมายืนตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับ จุดนี้เนาะ ซึ่งเมย์ไม่เคยออกมานะคะมันก็ยาวมาตั้งแต่ จากตลิ่งชันนะคะพี่น้องจากตลิ่งชันแล้วก็มาตรงนี้เข้าคลองบางหลวงบางกอกน้อยไป วัดปากน้ำนะคะเลี้ยวออกคลองชักพระ แล้วก็เลี้ยวกลับเข้าไปที่ ตลิ่งชันเหมือนเดิมนะคะนี่เป็นพื้นที่ที่เขาใช้ เหมาเรือเช่านะคะของนักท่องเที่ยวส่วนนักท่องเที่ยวที่มาเรือ หางยาวใหญ่ๆนั้นเป็นมาจากโรงแรมนะคะก็จะ ออกแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยเนาะ อันนี้ ข้อมูลจาก ที่เขาเล่าให้ฟังนะคะส่วนตัวเมย์ก็ ไม่ได้ถามใครเป็นพิเศษก็จะถามคนชาวเรือ